นี่ครับปลูกผักบุ้ง แปลงนี้ก็คุ้นๆเหมือนเดิมมาหายาย 2-3 เดือนครั้ง นี่ครับผักบุ้งราคาตอนนี้โลละ20 บาทคุณยายบอกว่าก็อยู่ได้ช่วงเมื่อกี้เดือนก่อนๆนั้นโลละ50เพิ่นโอ้ยคักอีหลีจัดเพิ่นมา เดี๋ยวไปชมครับว่าเป็นใครมาจากไหนเพิ่นปลูกผักอีตูกับงามปีนี้ เพิ่นบ่ได้ปลูกหลายได้เพิ่นมีรายได้ครับนี่ครับเป็นแนวทางในการ สร้างรายได้ในการปลูกผัก แปลกเพิ่นก็เฮ็ดงามๆคุณยายสำลีเหมือนเดิมคนขยันครับไปชมครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ คิดถึงคุณยายสำลีก็เลยมาหาคุณยายสำลีเหมือนเดิม พูดว่าเพิ่นนางเฮ็ดผักบุ้งอยู่พุ่นนะ ไปคุยกับเพื่อนกัน ยายสวัสดียายหันมาทางนี้สักก่อนพุทธายายสวัสดีครับแนะนำเจ้าของแนะนำเจ้าของแนะนำเจ้าของ
เนี่ย สวัสดีค่ะ เออ ฉันคือยายสำจิราวิทย์นามสกุลจิราวิทย์ เพราะว่ามานั่งเฮ็ดผักอยู่นี่อยู่สวนนี่
อยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านฟังแดง
บ้านฝั่งแดง
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
มีอุกผักกับมีไปนี่ละที่ยาย
อยู่กับผักนี่ล่ะแต่ละมือละเว้นนี่
ผู้ดาผักอีตูก็ได้ อีตูเป็นไงราคาดีป่ะยาย
ก็20 บาทคือการพ่วงหนึ่งมีหกมัดนั่น
20 บาท พวงหนึ่ง6 มัด
เออหกมัดนั่น20 บาท
เขาจะไปขายจังไดบัดเวลาไปขาย
เวลาไปขายก็ไปขายเป็นจิกจิกละ5 บาท พวกเขาเฮาเอาไปส่งนี่ เฮ็ดจิกซ้ำนี่นี่
ครับ
ซ้ำนี่ไปส่งเขาน่ะสามจิก10 บาท
อ๋อ
พวกเขาไปขายตัวเขาก็ขายมัดละ5
รายการนะปิดไว้มันดีเหี่ยวของยาย มีความสุขกับการเฮ็ดผัก
ห่วยว่าเป็นหลายตืบอยู่นั่นแหล้ว คันบ่ได้เฮ็ดเวียกมือหนึงแล้วเก็บแอว
ลูกก็สิจมเลยที่
จมกระสาง
ว่าให้ได้เงินเนาะยาย
ความสุขของข่อยขอ
ยายมือหนึ่งยายนะคือยังยายปลูกช่วงยายได้50 บาทโลละ50เป็นยังไงยายเร่งปลูกว่าอยากเร่งปลูกเร็วๆนี่แหละที่
อันช่วงได้โลละ50 บาทได้ขาย100
ครับ
กิโลนึง
ได้โอ้ โลละ50 บาทขายได้100 โล
ประมาณ100 โลนี่ละ
ว้าย100 โล50 บาทก็5,000พุ่นแล้วจ้ะ
ก็ได้อยู่ได้อล่ะ บ้านนี้ก็มาลงละเดียนโลละ20 บาทหนึ่งแล้วเกียกับ15
ผักอีตูยายคืองามปีนี้เกิดจากหยังยาย
โอ้ยก็อันนั้นเอายาอันนั้นตัว เอายา
เอาฮอร์โมนใส่บ่
ฆ่าเชื้อโรคอัน
อ๋อก็เลย
ขี้ดินน่ะ มาหว่าน บ้านละจังอันได้เบี้ยมันมากก็เอามาเป๋บาทนี่
มันละงามบัดนี้ติ
เออเอามาเป๋บาทเป๋แล้วบาทมันติดแล้วเขาก็เอาฝุ่นใส่ เอาฝุ่นใส่ฝุ่นใส่แล้วก็ ปุ๋ยใส่น้ำ
อีตู้เป็นราคาบ่ปีนี้ยาย
โอ้ยบ่ลงจักเทื่อเด้อยู่แต่20 บาท20 บาทตลอด
หมายถึงว่าตามที่เฮาเฮ็ดไปนะ
เออบ่มีลงจักเทื่ออยู่ราคานี่ผักอีตูนี่
เออ
แต่ซ้ำอยู่คันซ้ำนี่ก็ได้ละเด้ละ100ปลายแล้ว
อันนี้เป็นผักบุ้ง
อันผักบุ้งคือกันนะฮะแต่กล้าซุ่มนี่
ผักบุ้งก็ได้จักมื้อแล้วนี่ยายนี่
ฮะแต่ได้อัน10 มื้อ
10 มื้ออ๋อมันกำลังปง
ห่วยบ่แม่นนะบ่แม่น10 มื้อฮะแต่ได้9 มื้อ
บ่บัดที่นี่ยายเอาปุ๋ยคอกใส่
เอาปุ๋ยคอกนั่นถมไว้จังซั่นแหล้วตั้งแต่มื้อกล้าที่แรกพุ่น
ยาย ยายได้มาไว้ก่อนบ่เม็ดมันนี่
บ่มีแต่หว่านลงโลดหว่านลงมื้อที่แรกกะโอ้อันขีดเป็นร่อง
เออเออ
ขีดเป็นร่องขีดเป็นร่องแล้วก็เฮาก็โห้ยไปตามร่อง
ครับ
โห้ยแล้วเบิดนั้นในนั้นว่าน่ะเฮาก็กบกบเอามือกบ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 แล้วปุ๋ยเอาปุ๋ยคอกนี่มาหว่านถบ
เออ
หว่านกบแล้วเป่งน้ำซะเลยบาดนี้
บ่อ๋อ
เป่งน้ำใส่จนว่ามันเปียก
จักมื้อบัดเฮาจังใส่ปุ๋ยประมาณจักมื้อ
ห่วยประมาณ15 มื้อได้จังได้ใส่ซ้ำนี่บ่ทันพอใส่ได้นี่
บ่เอาแล้วบัดนี้ยายจักมื้อจังได้เก็บนี่เดี๋ยวนี้สิ
เออ เดี๋ยวช่วงหน้าแล้งน่ะมันสิบ่เร็วคือหน้าฝน
บ่
เออหน้าฝนน่ะ17 มื้อ18 มื้อเดี๋ยวออก
ได้ออก
เออ
แต่ว่า
หน้านี่น่ะมันหน้าแล้งมันก็สิบ่ค่อยพอน้ำแม่นหดอย่างไรก็บ่ค่อยพอน้ำมันดูดไปทางอื่น
อ๋อ
บาดมันก็ประมาณ25 มื้อเดี๋ยวออก
บ่25 มื้อ
เออมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่
มื้อนี้วันที่ 4 บ่ฮะ4 มีนา
เออวันที่ 4
คันแปลงนั้นยายก็สิเก็บประมาณเท่าใดแปลงที่ปลูกใหม่
อันนี้นี่หว่านวันที่ 5 เด้นี่
บ่อ๋อ งามอันงามๆนี่
เออนี่แม่ใหญ่ลกนี่
อันนี้ยายเก็บเลยนี่อ๋อนี่
เออ วันที่ 5 เด้นี่
5 ได้เดือนที่แล้ว
5 ผ่านมานี่ล่ะ
อ๋อ 5 กุมภา
เออมันห่วยมื้ออื่นมันก็ครบเดือนนี่
เออ
แต่พอดีเอาออกเบิดนี่
แม่นแม่นโลหนึ่งได้ยายได้ขายได้จักบาทเปรียวเที่ยวนี่ช่วงนี้โลละ20 บาทนี่
โลละ20 บาทถ้าจะไปขาย 30 โล
ได้30 โลโลหนึ่งน่ะที่เม็ดมันซื้อมาน่ะ
เออคันมันซ้ำนี่นะ
ได้ 600
อันมึงได้บ่แม่นบ่แม่น
อืม
นั่นนี่ได้10 15 นั่นได้15นั่นนั่นนี่ห่วย
ได้
บ่แม่นได้50 โลละบ่
ป้าเถอะ
ได้50 โลละได้นี่
อันเม็ดมันซื้อมาโลหนึ่งน่ะ
เม็ดมันน่ะซื้อมาน่ะโลหนึ่ง200
ได้50 โล
เออ
ว้ายก็ได้1,000ได้800เว้ยเฮ็ดไป
เอาก็พอได้อยู่เด้อล่ะ
ยายปลูกจังซี่ยายซื้อมาจักโลแต่ละเที่ยวที่ยายเอามาปลูก
โลละ200ซื้อมาเทียละพันเงิน
5 โล
เอามาตุนไว้
เอามาตุนไว้5 โล
5 โล
ยายหว่านเบิดทีเดียวบ่5 โล
บ่สมมุติว่า อันนั้นนึงอันซุ่มนั่น
ครับ
มันสิขึ้นซ้ำนั่นแม่นบ่
ครับ
เออก็มันขึ้นซ้ำนั่นล่ะนี่แม่ใหญ่ก็สิลงล่ะนี่เอาออกเอาออกมื้ออื่นมื้ออื่นก็สิขุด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 อะไร
เออ
ก็สิมาเอาลงเลยนี่
ครับครับ
สิจะมาขายต่อเนื่องกันนะ
อ๋อ
เฮ็ดให้มันขายต่อเนื่องกัน
อยากให้ยายอยากให้บักกันผักบุ้งนี่โลละ50บาทยายคือสิดูก็คักกว่านี้อีก
โอ้ยบางหนึ่งหันนั่นมันใหญ่บ่ทันนั่น
เบ้ยอยากให้มันใหญ่
มันใหญ่บ่ทันน่ะเลี้ยวเขาสิว่าให้ฟัง
เออเออ
ค่านี่ล่ะเขาก็มาลกเอากับทีอยู่นี่
บ่
เออ
อ๋อ
บ่ได้ไปขายฮอดตลาด
อืม
อันนี้ก็เอาไปส่งเขาได้ล่ะนี่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ตลาดคลองถมบันตลาดนี่
โลสั่งโลละ20ละ20โล
เออ
ได้มื้อละ300-400นี่ก็มีแห้งแล้วเนาะยายเนาะ
ได้อยู่ได้ล่ะ
อืมอืมอืม
เมื่อวานน่ะไปตลาดคลองถมเฮาก็ได้350อยู่
อืมพื้นที่บ้านเฮานี่บ้านหยังยายบ้าน
บ้านฟังแดงโอ้อันเขตมองว่าแม่ปลูกอยู่นี่บ่
แม่น
เขตอุ้มเมาหมู่15
บ้านอูเหมาหมู่15ตำบลให้ยองอำเภอพังโคนสกลนคร
อืม
ผมมาหายายหลายปีแล้วครับ ประมาณ3ปีตอน
3 ปีแล้ว
ผมติดตามตลอดให้ยายอยู่ดีมีแห้ง <laughs> ปูบักแล้วก็ให้เฮาเบิ่งคลิปผู้บางคนเขาเจ้าอยากเบิ่งแต่ได้ยายแต่โอ้ยคิดฮอดยายสำลีก็เลยว่ามาหาเพิ่นกัน
อันนั้น ได้ในบ้านก็เขาก็โอ้ย
เออ
เห็นแม่ใหญ่ไปตลาดแม่ใหญ่
เออ
ก็ไปออกรายการตั้งแต่เหิง
เออ
เขาเบิ่งโทรศัพท์คนเลยเห็นเจ้าได้ยันอยู่
เออนั่นเออได้การได้การให้คนอื่นเขามีความสุขนำยาย
<laughs>
นี่แหละเป็นชีวิตของเกษตรกรยายเฮ็ดเกษตรมาผมว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่ประสบการณ์ในการเฮ็ด
เออ
แต่สมัยตะกี้เอาพื้นตะกี้ยายปลูกอีหยังแหน่เกี่ยวกับเกษตรนะ
ปลูกผักกาด
ผักกาด
ปลูกผักกาดปลูกบักพริกบักเขือ
อืม
บักพริกกระปลูกบักเขือกระปลูกผักกาดกระปลูกผักชีกระปลูก
เออ
ผักชีลาวก็ดี
บัดนี้มาจับใส่บักผมเห็นยาย3 ปีแล้วจับผักบุ้งนี่
จับผักบุ้งเดียวนี่มันเพราะว่ามันเฮ็ดง่าย
เออ
มันบ่ได้ฉีดยา
เออ
ยาก็บ่ได้ฉีด
แม่น
ไม่ไงบ่ได้ฉีดยาจ้าเพียได้ผักบุ้งนี่
เออเออมันฉีดมันก็บ่มันก็งามซำใดดอก
อันมันเป็นหยังมันจังบ่ฉีดมันบ่มีอีหยังมากัดมันน่ะแหม
มันบ่มีหยังกัดโรคมันก็บ่มีหน่อยนะยาย
อืม
คันโรคมันมีมันเป็นจังไดยามใดมันจึงมีโรค
มันใบลาย
ว้า
มันสิใบด่างนี่เป็นจุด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 นั่น
ฮะช่วงใดยายที่มันเกิดนี่
มันเป็นช่วง
ช่วง
ช่วงระยะเดือน6สิมานี่ล่ะ
บ่
เออ มันสิเริ่มเป็น
เมษาพฤษภา
มันเออ มันสิเปลี่ยนฤดูกาลของมัน
อืม
อันนี้ดอนได้นี่ ใบมันนี่
ได้งามอยู่ผักยายนี่
มันสิเป็นจุดดอนมันสิเป็นจุดดอนๆเนี่ยมันเป็นโรคนั่น
แม่นบ่
เออกะเฮาก็เอาแกบมาบาน
ครับครับครับ
เอาแกบมาขาเสื้อมันยามฝนนั่น
เออ
แกบมาบานขี้ดิน
ครับ
จังขูดฟืน
อืม
ขูดแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เฮาก็จังกล้า
ก็ลงแปลงโลด
เออ
อืม
แต่ว่าหน้าฝนบ่ได้เอาอันนี้เด้
หน้าฝน
บ่ได้เอาฝุ่นเด้
แสดงว่ายายปลูกผักบุ้งนี่เบิดปี
ห่วย
เบิดปีเบิดชาติหมายถึงว่าปีหนึงนี่ปลูกผักบุ้ง
แต่ รอบปีโลดแต่ละปี
รอบปีเลย ช่วงราคาดีๆที่สุดใหญ่เอาบอกให้ฟังบางเดือนมาก่อนเนี่ยบอกให้ไหน ปีใหม่นี่บอก
ช่วงปีใหม่
โลละ50
ซ้ำนี่10 บาทที่ตลาด ซ้ำนี่ละ50 บาท
เออขอทานนะยายเนาะ
อันเขาว่าโอ้ยกูบ่เคยเห็นผักบุ้งแพงเขาว่า
ยาย ยายช่วงปีใหม่ยายลงจาก20โล30โลขยายออกไปพุ่นเด้อทั้งล่างพุ่นเด้อ
อันเขาปลูกข้าวโพดอันนี้ก็ซุปีแม่ยายก็ปลูกอยู่
บ่ ยาย
ในไร่นานี่ปลูกอยู่ปีเขาปลูกมานี่ปลูกข้าวโพดมานี่2 ปีแล้ว
ครับครับครับ ยายก็ตั้งหลักคือช่วงปีใหม่นี่ผมแนะนำนะคือใส่ให้มันเต็มพื้นที่ไปก่อน ยายจำไว้โลดปีใหม่เออให้มันหลายๆมัน
เต็มอยู่ เต็มอยู่แต่ว่ามันอันนี้มัน บ่สู่คน
เออเออ
มีแต่ทางอื่นมาเอา
บ่
เออ
อื
หน้ามันเป็นอันช่วงสิเข้าหน้าปีใหม่แบบที่ว่า
ม
กับอัน หน้าเทศกาลนี่นะ
ครับครับครับ
เขากินเนื้อย่างเนื้ออิหยังกันแบบที่ว่าพวกปี
เออได้การ บ่ทันแม่นบ่
เออบ่ทันมันออกบ่ทัน คันกิโลหนึ่งสามนานนักสิออก20,000นึงได้
<laughs> เออเรียบบึด
เมื่อยเบิดนั่นแหล้ว
ยายก็ต้องปลูกหลายๆกว่าเก่าเออเอาเพิ่มปริมาณ
อ้าว
เป็นการตลาดเฮา
ลูกจนว่าดางนี่แม่เจ้าสมาเอาลงเทียหลายเถอะ
ไว้
เจ้าคือสิลกท่าน
เออ
ท่านบ่ท่านกูกะยาแม่มันให้มันยาวโลดแล้วท่าน
เออ
บัดเทียแม่ลงบาทนี่แม่ได้เงินแล้วอาบ อีแม่คือได้เงินหลายที่ช่วงนี้เพิ่นว่า แต่มันน่ะเด้ล่ะไปขายให้ลูกสาวเด้
เออได้การนั่นล่ะฝ่ายการตลาดยายเป็นฝ่ายผลิต มีความสุขกับการปลูกผักบุ้งหาอีตู
เจ้าก็สมาเฮ็ดเทียหลายแต่แม่จะบ่เมื่อยบ่เอา
เออ
กูบ่ได้หดกูบ่ได้หิวหดเด้อว่าซั่นดอก
เออเออ
กูมีแต่กูปล่อยสายยางใส่โลดนั่นแม่มึงล้นที่บาทนี่
เออ อืม
ล้นคักๆเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อให้เจ้าทายอันนี้กบไว้ท่าเด้อ
เออ เออ
ค่อยเป็นยันนี่
ให้ยาย
นี่
นี่
เออ
เอาคืองามแต่ยายปลูกจากมืออะไรแปลงนี้ แปลงนี้
อัน อีก8 มื้อจักสิถึงเดือนนี่
บ่โอ้งามคัก อันนี้คือโลหนึ่งบ่ยายที่ปลูกนี่
บ่ อันซุ่มนี่ กับอัน ซุ่มอยู่หันสองอันนั่นก็เป็นโลหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
ปกติคันบ่ได้ใส่อันนี้นั่น กับใส่อันไปว่างหันนั่น
ครับครับ
ผักอีตูนั่น
อืม
มันก็สิโลหนึ่งพอดีเบิดนี่พอดีโลหนึ่งนี่
อื ม อ่ะยายยืนอยู่นั่นละเดี๋ยวผมมาเบิ่งทั้งพี่โอ้น้ำอืมอืม
อันจังว่าอัน จังว่าขอละ
เออ
อันผักบุ้งซุ่มนี่เป็นผักบุ้งเม็ดมันอัน200 บาทนี่
เออเออเออ
ซุ่มนี่ เป็นเม็ดละ200 บาท
เออ
อันซุ่มขอลกว่างหนึ่งหันนั่นเป็น170
ครับครับ เอาอันยายอันความรู้สึกยายกับการเฮ็ดเกษตรยายเป็นจั่งใด
โอ้ยมันละภูมิใจตัวล่ะ
แม่
ดีใจได้เงินซุมื้อซุมื้อ แล้วก็ยายก็บ่เมื่อยปานใดเด้
เออ
ก็พอเฮ็ด
เออ
บ่แม่นอย่างเมื่อยบ่แม่นอย่างแค้น
ครับ
ก็พอเฮ็ดพอทำก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะเรื่อยๆ แม่ใหญ่ก็เฮ็ด ค่อยเฮ็ดไป
เออ เออ
บ่แม่นเฮ็ดเกินกำลังเจ้าของ
ครับ
คันเมื่อยก็เซา
เออ
จังซี่นะ
เออ
มันเป็นหยังคันบ่ได้เงินมื้อหนึ่งเราบ่เป็นตาอยู่
<laughs>
บ่ได้หลายก็ซ่าง ได้มื้อละ 100 ข้อยก็พอใจนะ ภูมิใจ
แม่น
ขอแต่ว่าได้ขายซุมื้อ ได้ซุมื้อ
แม่
จังซั่น
นี่เขาเรียกว่าสร้างรายได้ไม่สิ้นสุด
<laughs>
ช่องผม เอายายขอบคุณหลายๆคุณยาย
จ้า
ชื่อว่าจังไดก่อยายนะ
แม่ยายสำลี นามสกุลจิราเวช บ้านวังแดง
ผู้ใดอยากเบิ่งสวนให้อยู่พื้นที่ตรงนี้บ้านใด
บ้านพื้นที่น่ะของบ้านอุ้มเมา หมู่ 15
มาหาอยู่ริมคลอง
เออ ริมคลอง
ถามเขาเจ้า
คลองสุด ว่าจั่งซี้ก็ว่าได้
คลองสุด ยายสำลีอยู่หม่องใด ว่าจั่งซี้ติ
เออ เขาฮู้จักหมดตำรวจนี่
สุดยอด สุดยอด เอายายขอบคุณหลายๆ
จ้า
ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จ้า กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ คุณยายสำลีก็ปลูกผักตลอดปี ก็รับชมไป เดี๋ยวจะมาติดตามคุณยายอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ